เฮ็ดแนวกินไว้ท่าแม่ประตูก่อน
สิมีแกงเห็ดปวกกับแกงน้ำยาข้าวปุ้นครับผม
แม่นจ้ะพอดีดองเพิ่นสิมาตอน ก็เลยสิกินแกงเห็ดปวกแม่ตู่สิกินแกงเห็ดปวกแม่ตู่เอ้ย
สดๆใหม่ๆเด้อค่ะ
ความนัวความหอมความตวงในหม้อในน้ำหมดครับผมโอ้ยคนอีหลีใส่
กลัวตัว
นี่พี่สาวครับผม
สวัสดีจ้า
มาแล้วพ่อรุ่นครับแม่ตู่ครับแม่ตู่มาแล้วครับผมปวกเก็บได้ตอนเช้าเลยนะครับนี่ครับ
โอ้เก็บแต่เช้านี่ติ
ครับ
มาเด้อจ้ะกินข้าวแกงเห็ดปวกพ่อน้อยเก็บมาสดๆจ้ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ พ่อน้อยหมานเด้อพี่น้อง
เห็ดพอดีดองเพิ่นสิมาตอน ก็เลยสิกินแกงเห็ดปวก
ดองสิมายามมันดองสิมาตอน
อัน โชคดีค่ะแม่ตู่สิกินแกงเห็ดปวกแม่ตู่เอ้ย
สดๆใหม่ๆเด้อค่ะ
ตู่มาจากกรุงเทพจ้าเพิ่นสิมาหาน้องมื้อนี้
แม่น
ก็เลยสิขูดขาเห็ดไว้แต่แกงมื้ออื่นเช้าจ้าพี่น้อง
ขูดตรงนี้เลย
กับมื้ออื่นสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
ได้มันก็บ่มันคนปากเสือเนาะ
พี่น้อง โซสิขูดขาเห็ดโซสิล้างแล้วเบิ่งเสียงเขียดเสียงกบเลยจ้า
ฟังเสียงเราได้
ค่ำมืดดึกดื่น
ท่านเด็กได้โหลมันหันคำไว้
โอ้ใกล้สิ2 ทุ่มแล้วเด้อแม่
บ่
แม่
โอ้
ไปลงมากับทุ่มแล้ว
โอ้
เพราะเราเป็นการแบบ เราไม่ได้นอน
ไปแม่พอซะสิขาดอ่ะ อัน
สวัสดีหวัดดีพี่น้องอยู่พอหวัดดีนะ
เห็นหน้าเจ้าของอยู่
สองผมว่า
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ
คือลุงโถเด้อ
อันนี้แล้วมันลูกกลมมันนากองลงต่ำฝนตกอีกแล้วได้อพี่น้องเลยโอ้ฝนดีครับ
เสียงกบเสียงเขียดสนั่นหวั่นไหว
ล้างละคืองาม
บรรยากาศบ้านทุ่งค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีตอนเช้าค่ะปูปูปู
วันนี้มารีแต่งตัวจะรอต้อนรับป้าตู ป้าตูกับย่าตู้ค่ะ
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ อันนี้จงจ้า
ยิ้ม หนึ่งสองสามยิ้ม ตึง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  ตึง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 
ดื้อดื้อดื้อ
อันนี้ชุดแม่แหม่ม
สวยค่ะ
ถือมาให้ครับผม
ค่ะ แม่ไปกินข้าวกันนะคะ
เพื่อน
สวัสดีจ้าพี่น้องเฮ็ดแนวกินเลยค่ะแม่ประตู
สิมีแกงเห็ดปวกกับแกงน้ำยาข้าวปุ้นครับผม
แม่จ้าเห็ดปวกสิแกงตอนเพิ่นมาแล้วจังสิแกงให้กินฮ้อนๆที่นี่สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้น้ำจ้าพี่น้อง มีตะไคร้ด้วยจ้าพริกแห้งเพิ่นกินเผ็ดบ่ล่ะ ส่ำนี้ก็พอเนาะ
มีหมูพี่ตู่มาน้ำพร้อม
ย่านเพิ่นบ่กินเผ็ด แล้วก็กระชายหัวมันจ้ะ กระหอมแดงกระเทียม มื้อนี้บ่ได้ใส่ข่าเด้อจ้าพี่น้องใส่กระชายหลายๆ จ้ะ เดี๋ยวรอมันเดือดสิเอาปลาใส่แล้วก็สิปรุงน้ำจ้ะ
ปลานิลงามๆครับ พี่น้องเอ้ยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ตำซื้อมาครับ ตำรู้สึกว่าอันนี้เลยถือว่าเป็นคุ้มที่สุดแล้วล่ะครับผมถึงจะซื้อมาครับ
ใส่หน้ากากเด้อมื้อนี้
สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง ตอนนี้มาตัดโชว์พี่น้องเบิ่งมองนี่แหละบางหันไปตัดข้างหูครับ
แว่นตาเฮ็ด
เบาๆนะครับพ่อครับ
อันนี้นี่กันขี้หินกันแนวฟุ้ง
แว่นตานี่เฮ็ดเสียหลายอันแล้ว
หมดสองอันสามอันแล้วพี่น้องได้แต่หลงลืม
บ่ซื้อให้ มื้อนี้เป็นข้าวปุ้นน้ำยาปลาปลานิลจ้าพี่น้องปลานิลนี่เป็นปลานิลไอ้ธรรมชาติจ้ะปลานิลที่เพิ่นไปหามาจากเขื่อนจ้ะ แซ่บนัวเนื้อเน้นๆมื้อนี้บ่ได้ใส่ตีนไก่บ่ได้ใส่เลือดอิหยังเด้อจ้าพี่น้องเอาแบบ บ้านๆปลาๆปลาๆ
ที่เด็ด
<laughs> สูตรเด็ดความนัวค่ะ นานๆทีสิได้ใส่กระตอง
จั่งซี้ความนัวความหอมความตวงความอิหยังทุกอย่างมันจะลงใน หม้อในน้ำหมดครับผมคันเฮ็ดแบบนี้ครับ
นี่ค่ะ แต่ว่าต้องให้น้ำมันเดือดๆเด้อจ้าพี่น้องโตปลาแดกมันจั่งสิเปื่อยจ้ะ เราก็จะใส่เกลือนำจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ผงชูรสจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็รอให้ปลามันสุกเปื่อยแล้วเราก็จะไปแกะเอาเนื้อปลาค่ะแล้วก็
โอ้เห็ดปวกงามๆครับผม <laughs> ที่ทรายขูดกาเฮ็ดมื้อวานนั่นบ่ครับทรายครับ
แม่น
โอ้ยล้นแล้วล้นแล้ว
คันถ้าพี่น้องอยากเก็บใส่ตู้เย็นไว้เด้อจ้ะหมายถึงว่าคันดอกมันท่วมๆเอาห่อใส่ใบตอง แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกมัดปากแน่นๆแฟบลมออกให้หมดจ้ะมันก็สิเก็บได้อยู่ประมาณคืนหนึ่ง
อ๋อ มันสิบ่บานแม่นบ่ครับทราย
ประมาณนั้นจ้ะ
อืม
แกงเห็ดไปเลยใส่พริกจักหน่อยหนึ่ง ผงชูรสนิดนึงค่ะ
เห็ดปวกน่ะมีความหวานอยู่แล้วครับผม ผงชูรสใส่นิดหนึ่งก็ได้ครับ
เกลือค่ะ
เกลือ ปลาแดกหอมๆจากพ่อน้อยซอยเดิมครับผม พี่น้องผู้ใดอยากได้ปลาแดกปลาซอยปลาแดกปลากระดีไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ สามารถพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะครับ <laughs> กระปุกละ105 บาทครับผมโอ้ยฝาล้นฝาล้นครับ
ถือเสือใส่
โอ้
แกงเห็ดแล้วได้จ้าบัดนี้ ใส่น้ำจักหน่อย เอาเจาะ เดี๋ยวน้ำเห็ดมันก็จะค่อยออกจ้ะ
หม้อนี่ก็หอมหอมครับผม
มื้อนี้น้ำข้าวปุ้นสิแซ่บเป็นตาหน่ายจ้า แอดมินตำมันผู้ซิม เที่ยวซิมเที่ยวใส่ปลาแดกเที่ยวใส่ผงชูรสอยู่เนี่ย เป็นได โอ้เว้าจาง
มันบ่คือยังบ่พอปลาแดกนะครับใช่แต่อธิบายรสชาติบ่ค่อยออก
เอาใส่มันบ่ทันได้คลุกๆบ่ นั่นละใส่บอกแต่ที่แรกแล้วมันบ่ว่าสองทัพพี
โอ้ อีกบ่เนาะ
แกงเห็ดชนะแกงข้าวปุ้นจ้ารอแกงเห็ดแล้วก่อน เดี๋ยวแม่ย่าก็มาฮอดแล้วจ้ะ ซิมบ่หั่น
โอ้ย
<laughs> พี่น้องแกงเห็ดปวกแม่ป้าวาสนาดีคักเด้อ มาบ้านได้กินแกงเห็ดปวก
ปวดอ่ะเฮ้ย
ออกล็อตแรกของปีพร้อม
ไอ้ตัวบ่ขออย่างไรดอก ขอค่ากับเขาวจัก2,000นี่แหละ
บ่ล่ะ ปลาสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
ถ้าบอกซื่อๆซะ บ่จางกับเข้มครับผม
สุกไปนี่จ้ะ
สุกแล้วครับ สุกกว่านี้ก็เปื่อยแล้วครับไม่ใช่ครับ
เราสิไปแกะเอาเนื้อปลาแล้วก็ตำเครื่องแกง <laughs> แกงข้าวปุ้นบ่จ้ะ
ปลานิ่นเขื่อนหมดเด้ครับ
แม่นจ้ะเนื้อมันจะแบบแน่นๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้ตักแยกต่างหากค่ะ
ที่นี่เขาก็ข้างไว้นี่ครับแล้วก็สิไป ใบเนื้อปลาแล้วก็ไปตำใส่กับเครื่องครับผม
แม่น
มันมีแบบว่าปั้นเอาเลยเดี๋ยวบ่
ปั้นก็ได้จ้ะ ตำจะปั้นปะ
ตำอยากปั้นอยู่คือบ่แม่นว่าตำบ
เรียกเครื่องปั้น่
มันตำนี่ครับแต่ว่าตำแล้วมันต้องได้เอามือ
มันโป่งเข้าตา
บ่ได้ย้านฟงเข้าตาเด้ครับคือมันต้องได้เอามือปิดไว้แหมบัดนี้
จับมาเลยบ่
เราสิได้ไปอุ้มน้องมะลิจังซี้แหมครับ
จ้ะ
มันจะล้างบ่ออกความเผ็ดความร้อนมันสิติดมือเราอยู่จั่งซี้แหมครับ
ไปค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม พี่สาวมาทั้งที่ครับผมก็เลยมาเฮ็ดแนวกินซอย ภรรยาสุดสวยครับ ใบปลาก่อนครับ
ตำ ไว้แล้วไว้นี่
ฮะ
มันบ่ได้ไปตำว่าแม่นบ่ตำสิปั้นเอาว่าแม่นหรือ
เอาปลาแต่ว่าอยากปั้นได้แต่อยากปั้นแต่เครื่องนั่นไหมครับ
อ้าวโอเคโอเคอะ
เพราะว่าปลากันเราปั้นมันสิละเอียดโพดไหมครับ
โอเค โอ้ ดูมีอะไร <laughs> เบิ่งกลางดีๆเด้อ
โอ้ย คนเรากินก็คือสิบ่เอาก้างเข้าไปใน
ถ้าโอ๊ยตายๆแล้วถ้าพี่น้องบ่อยากใช้ปลานิลหรือว่าบ่มีปลานิลใช้ปลากระป๋องปลาทูปลาซาบะอิหยังซี้แทนก็ได้จ้าพี่น้อง
บอกตามตรงเลยนะครับ
ปลาดุกปลาข่อ
สไตล์ผมมักกินน้ำยาข้าวปุ้นที่แบบบ่ได้มีตีนไก่บ่ได้มีลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นได้อยู่ครับแต่ว่าก็ แบบว่ามักกินที่มันใส่ปลานิลคันแม่นใส่ปลานิลอีกจักสี่โตนี่แบบ
อย่ามาเว้า ตั้มอย่ามาโพด
ยามเราแบบว่าไอ้ ตักน้ำขึ้นมาน่ะมันสิมีเนื้อปลาหมดจั่งซี้ครับมันสิ
ตะกี้นี่ตีนไก่เป็นโลก็บ่เหลือเด้อตั้ม
แซ่บครับ
งึดหลาย เอาเอ็ดเร็วๆแม่ตู้สิฮอดแล้ว
ยังแม่ตู้บ่ได้ออกจากบ้านอยู่ครับ
นี่
แต่ถ้าบ่นี่มันลงมาเครื่องปั่นได้บ่ครับ
จ้ะ ปั่นละเอียดเลยนะคะละเอียดแบบ ตั้มไปเอาน้ำซุปมันน่ะหยอดจักหน่อยเดะมันจั่งสิปั่นได้ดี นี่ตักน้ำซุปใส่ในถาดแล้วก็จะมาเทนำกันจ้ะ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดสองคนม่วนอุ้ยปุ้ยจ้ะพี่น้อง
พอดีแม่ปางเอาน้องมะลิไว้อยู่ข้างเทิงเรือนครับ
ลูกหลับเราต้องรีบทำค่ะ ถ้ายามลูกตื่นมาก็อยากเล่นกับลูก
แม่นครับปกติผมเล่นกับลูกตลอดเลยเดะครับ ลูกยังเว้านำเราบ่ค่อนอันนั้นก็เว้านำลูกอยู่จั่งซั้นล่ะครับ
<laughs> เว้าไปเรื่อยๆ
เพราะว่าต้องเห็นแม่ทรายเป็นตัวอย่างเดะตั้งแต่มะลิอยู่ในท้องแม่ทรายก็เว้านำมะลิ
แม่น <laughs> อยู่มอแม่ๆกับลูกคุยกับลูกหมดมื้อ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มะลิเริ่มจะรู้เรื่องขึ้นครับผม
มะลิเห็นอีพ่อเฮ็ดอันเยี่ยมดูหลายมะลิเฮ็ดตามได้จ้ะ มันสิปานใดบ่เอาน้ำใส่นำเด้อ เอาน้ำใส่ น้ำอยู่ในหม้อนะคะ เด้อพี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกันจ้ะ บุญออกเอ้ยบุญอิหยังก็ตำเข้าพรรษาเนาะ
ครับ น้ำหลายบ่ครับทรายครับ
บ่ว่าหยอดพอให้มันจัก2ทัพพีก็ได้ค่ะ
สามได้บ่ครับ
แล้วแต่ค่ะ
ผมคิดว่าต้านน้ำมันบ่ฮ้อนครับแม่ทราย ต้องเทน้ำแล้วความร้อนมันถือกับแบวมันลามมาใส่
บ่ต้อง
แม่ทรายอย่าบอกเด้อครับ
เอาออกทัพพีนั่นตองเฮ็ดหยัง โอ้ <laughs> สิล่ะจ้ะพี่น้องพี่น้องอย่าอยากเห็นตำเฮ็ดกับข้าวให้ชายกินเถอะเด้อ มันวายวุ่น นะ
อ๋อมันคือ
โอ้ย ถูกต้องคะเออมันจะได้ไม่ไหม้
สำนีบ่ครับได้
ละเอียดค่ะ จะให้ดังเป๊กเลย โอ้นุ่มๆ
เอานี่มาใส่นะครับ
เดี๋ยวตามนี้ก็ สิตำปั่นละเอียดแค่ไหน
ละเอียดบ่ครับลองเช็คเบิ่งนะครับ ได้บ่ครับ
แดงเลย
เอาน้ำมาลองบ่ครับได้
เอาอยู่จ้ะเดี๋ยวไปลองอยู่หมอกัน <laughs> แต่เขาก็บอกภาษาดีจ้ะ
<laughs> ดีจังได๋พี่น้องก็รู้จักหมดล่ะ
ลอง
<laughs>
ลองน้ำกันนะ
ลองน้ำก็คือเอาน้ำมาแบบ
เสียดายความหอมถือซะว่าเป็นน้ำล้างครก
อุ้ย ปลาเน้นๆเลยเด้อครับนี่
ปลาเน้นๆบ่มีซี้นงัว โอ้บ่จางลางอะไรครับ <laughs> มันจางลางเขาขอปลากระป๋องใส่เนาะ ว้าว
นี่ครับมีความตั้งใจครับ เฮ็ดสู่พี่สาวกับอั่นหมู่พี่ตุ๊ตู่กินครับผม
แซ่บแน่นอนค่ะ
ครับ
ใส่พร็อพก่อนค่ะใส่พร็อพ กระชายซอยหั่นค่ะ บักพริกลูกโดดเผื่อผู้ใดเผ็ดบ่พอจ้ะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวใส่ทีหลัง
โอ้ยคนอีหลีใส่
อัวตัว น้ำหวดข้าวปุ้น
แต่ว่าคันได้ปลาอีกจักสองตัวหนึ่งนี่คักเลยเด้
ไปซื้อมา
<laughs>
สุกแล้วจ้ะพี่น้องเนื้อปลาล้วนๆเน้นๆใส่ผักจ้ะบัดนี้ มีผักชีลาวต้นหอมจ้ะแล้วก็ใบบักกรูด ใส่มาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาปลาใส่ผักชีลาวเลยจ้ะพี่น้อง เผื่อผู้ใดอยากลอง หอม ไปค่ะพร้อมรับประทานค่ะ
มาแล้วพ่อรุ่นครับแม่ตู่ครับพี่ตู่มาแล้วครับผม จอดจอดพุ่นเลยพ่อรุ่น นี่พี่สาวครับผม
สวัสดีจ้า ตุ๊ตู่ค่ะ
ตุ๊ตู่สวัสดีเลยตุ๊ตู่
สวัสดีครับ
ตุ๊ตู่ นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้น่าสำคัญมากครับผม
สวัสดีจ้า โอ้ยได้ของมาฝาก
ขอบคุณหลายๆครับผม
น้
องมะลิอยู่ที่เงียบคุณครับน่าสำครับ
ตุ๊ตู่ซื้อมันมากันมังกรมาให้หลาน
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับไปรุ่นกับการมาหน่อย
อยู่หลังรถอีกเด้อไอ้
ดีป้าขึ้นไปน้องมะลิอยู่ที่เงียบครับ
นี่พอหน่อยไปเก็บมาสดๆใหม่ๆ
เห็ดปัวเก็บได้ตอนเช้าเลยนี่ครับนี่ครับ
โอ้เก็บไปเช้านี่ติ
ครับ
เสียบใส่ให้นี่ มาโทษ
หอมครับผม
ปุ่นอยู่ในตู้กับเขาแล้วจ้ะใส่ไป ตั้งเดี๋ยวใส่ไปหากับพี่
น้ำยาปลานิ่นครับ
ปลานิ่นจ้ะ
ปลานิ่นมูเมียตัวไม่เห็นเลย
ว่าอันนี้ปลานิ่นเขื่อน บ่แม่นซีพีเด้อ
มันเป็นปลานิ่นดองดอกครับ
เดี๋ยวใส่สิ
เต็มช้อนรถ
เห็ดปวกหวานๆเลยตุ๊ตู่ หอนเด้อจะปอกกันเด้อตุ๊ตู่
ก็เก็บมาเมื่อแรงวานก็เลยจงไว้ทานแกงสุดเมื่อเช้านี่ก็ได้อีกได้
เก็บมา
หวาน
หวานบ่ตุ๊ตู่
กำลังเกิดพอรุ่นพอได้
สองคำแบบนี้โอ้ มันยังห่อนบูบูอยู่ได้ลูก
เต็มช้อน
ปอกก่อนเร็วรุ่นเลย
มันบ่เต็มอยู่แล้ว
เราจีจีงามๆหวานดีเด้
โอ้ก็ได้เกิดสุบรบอยู่เนาะพอหน่อยเนาะ
ห่วยไปแรงว่านนี่ประมาณ3 โมง 4 โมงแรงกำลังโพดินขึ้นมา บ่ได้การเลยสนุกได้มักพอดีจิ้มเอาจิ้มเอา
เอ็ม ซิมมันก็น่าฝีมือกฐินหน่อย
เอ็มลุกลุกกัน
มูทำผ้ากันเห็ดจางไว้ด้วยนะซ้ำ เพราะว่าทีมงานอีสานมันหน่อยน่าจะ
สี
สี
แซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้อง
เห็ดอ๋อมแม่น
แมนแมน
พี่อ๋องสวัสดีนะครับ
พี่อ๋อมมาเร็ว
สวัสดีค่ะ
โอ้เป็นเบาตัวนี้
ลูกไล่มันจะไปที่รถ
นี่ถามปูรุ่นนี่สิเด็ดนี่ครับ
นี่มาถามเหยื่อกับปูรุ่นเลย
เดี๋ยวให้ปูรุ่นกินเขากันเด้อ
แล้วอัน
ไปติดปลาใส่
ตาน้อยละผ้าไปซื้อมันกัดเข้าตาน้อยมุนนี่นี่อยู่ป่ามันกัดเข้า ไปหน้ามือเศร้าเข้าผู้หนาม
ไปหาหน่องทั้งเฮียนไปหาคุณแม่ทั้งเฮียนไป
ปูตัวหน่อยก็ลองว่าสิ หาวิธี
กินอยู่บอกกินปะ ไปรออยู่ตรงโน้น
ปูที่พอรู้
แม่น
ปูกัด แต่ว่าอยู่หน้าป่าไปยืนเบิ่งล่ะต้นเขาทิ้งน้ำน้ำโอ้โห
ไปเปิดพัดลมรอตรงโน้นก็ได้
อันเขา จักสิแม่นปลาหยัง
เดี๋ยวตาน้อยสิพาไปดอก
อยู่หั่น ที่แรกเห็นมันลอยน้ำ
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับมาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อ
กำลังโซกัน
กำลังโศกันพี่น้องเลี้ยงปลา
กำลังคุยกับพ่อดองพอดี หมู่พ่อรุ่นแม่ตูมา
ซองเบิ่งไอดินนะลูก
พี่น้องหลายคนมื้อนี้
ไอ้ บ่
มาเด้อจ้ะกินข้าวแกงเห็ดปวกพ่อน้อยเก็บมาสดๆจ้ะแฟนคลับพ่อน้อยแฟนคลับอีสานบ้านดงน้อยหมู่นั่นล่ะ
น้องมะลิกำลังนอน
แนวนี้เลยพี่น้องขอบคุณแซ่บ
มาหาน้องมะลิ
มันเห็นน้ำหลานบ่ได้เห็นหลานนอนหลับอยู่
ร้านมันไม่ทัน
หลานนอน
ตื่นแล้วว่าง
ได้ตื่น
เตี้ย
หันนี่
อยู่พอรุ่นเนาะ
นอนอีกแล้ว
ตื่นแล้วบ่ตุ๊ตู่
จ้า
แม่ปางก็นอนแล้ว
อ๋อไอ้ผมตื่น
คมขึ้นมาลูกซื่อๆ
พอดีเฮากิน ข้าวอิ่มก็จังไปเล่นน้ำเพิ่น
นอนแล้ว
นอนอีกแล้ว
เออเราหุนหวยมาตะบันจำทอง
อืม
พี่น้องหลาย
มานะไปหยัง ไป
ไปเยี่ยมยาย
หายาย
เหมือนใหญ่
หายาย
เอาผัก เอาผักนี่ นะคะไปกินกับปุ่นกับใส่ผักน้ำ
แกงเห็ด
มาเมื่อวานเพิ่นก็ไปเก็บเพิ่นก็ได้
กินซุมื้อก็แซ่บคู่มื้อเลย
แม่นอยู่
มาบ่ท่วมมันพ่อน้อยเก็บเห็ดเนาะสิได้พาตุ๊ตู่ก็ไป
แล้วตำรักรุ่นที่เฮ็ด
เก็บนำแหม
สัวใส่กับแจ่วแมงดาแม่พ่อน้อย
จังว่า เที่ยวซองอันน้ำหอมบางนาวคือน่านขึ้นเด้อสนะ
มันออกตอนหลานเนี่ยมันออกตอนหลาน
ให้ น้องตุ๊ตู่ได้เก็บใกล้ๆ
ค่ะ
ที่หลายเก็บเบิ่งดูบ่เตี้ย
พ่อน้อยไปเก็บอยู่ไสนี่จ้ะ
เด้ป่ายางสีเหลียวเห็นต้นยางบ่ไกลเด้
มันขึ้นอยู่แถวนี้ติพ่อน้อย
แม่นยาง
เห็ดปวก
แม่น
ลงไป อาท่านน่ะกำลังเกิดคนวะ
อืม
ไปหน้าท่ามื้อเช้าก็เห็น
อยู่แถวเฮียน
3-4 ดอกเกิดใหม่ๆอยู่อันแม่สำคือว่ามื้อแลงอาจสิขึ้นก็
ฝนตกอยู่
อยู่ปุ่นพากันปลูกยางนาแล้วล่ะพ่อน้อยเตรียม
บ่แน่สิไปส่องอยู่ บ่
จะไปเก็บให้ตรงโงกเลยเตี้ย
ไปหาเก็บบ่
โอ้ได้การเลย
กำลังสิเริ่ม
คืออยู่แม่สำ
อันแม่น้องมะลิเอาไปอยู่นี่บ่เกิดเกิดแต่เห็ดเพาะอยู่สวนเพิ่น
เออ
เอา
อืม
วางสั่นติ
เห็ดอันเห็ดละโงกคือบ่เกิดบ่
เห็นผู้น้อยเก็บบ่แสดงว่าผู้น้อยเก็บนี่อยู่สวนเจ้าของบ่นี่ว่าซั่นเด้เป็นอึกอักอึกอักอยู่ผู้เดียวซั่นเด้เดี๋ยวนี้มันเกิดแล้วบ่ซั่นนี่คือยัง
บ่
น้ำข้าวปุ้นก็ซ้ำก้นเด้อพี่น้องแซ่บ
เพิ่นอันเอาอยู่นี่
บ่บอกไผดอกติ
แต่ว่าบ่ทันได้เกิด
ขอเป็นความลับ
บ่บอกไผ
บ่เอาอยู่
บอก
มองเห็น
หม้องใด
ไผบ่ได้
นี่ขอเป็นความลับครับ
แม่นๆเก็บอยู่สวนเจ้าของล่ะ
มันจะดอกงาม
แม่นอยู่
มันได้รุ่นตอนได้เก็บนะพอรุ่นเก็บเห็ด
แม่น
มันดอกงาม
เฮ็ดละโงกเลี้ยงนี่เป็นตะมันเนาะ
แม่น
ยังไปเบิ่งไป รีวิวของเขาเจ้าอยู่พุ่นโอ้ยแต่มัน
แต่มันยังพอหน่อยเอ้ยเป็นตะปลูก
เพิ่นปลูกได้หรอบอกคุณรุ่น
เต็มแล้ว
หมู่บ้าน หมู่นาไปเก็บ
ขึ้นเป็นหมู่เถอะเด้
เยอะ เยอะแสนมาเด้อ
กำลังสิ
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นตะอ่อนซ้อนอย่างนี้พอรุ่น
เพิ่นก็ปลูกน้ำคู่เนี่ย
แม่นอยู่
เพิ่นปลูกต้นอันยางซะก่อน
แม่น ต้นยาง
จักปีครับมันจั่งขึ้นครับเอาเชือกมาไว้จั่งซี้มันจักปี
น่ะ
เพิ่นบอกว่า4
ครับ
เพิ่น 4 ปี4
ปี
ปี 5
อ๋อ
บ่ขึ้นง่ายเด้
ปีเท่านั้น
ป๊าดต้องใช้เวลาความอดทนเนาะ
แม่น4 ปี
4 ปีอยู่แต่ว่า
เฮาก็ปลูกไว้เนาะพอดีต้นยางก็สิใหญ่เนาะ
บางต้นก็น้อยๆเพิ่นอยู่ เพิ่นปลูกไว้นำภูใกล้ๆบ้านเพิ่นเด้ มันขึ้นเปิดขึ้นเป็นแผงเป็นแผง อย่าเสียอีหลี
เป็นน้ำมัน
อืม
แดงค่ะ อืมจ้ะ
เข้าท่าตุน
เขาอยู่
แซ่บข้าวปุ้น
แซ่บปะ
จ้า
ลูกเอากิน อยู่หมอเขายังหลาย
พากันเที่ยวฝนไปวัน
มื่อนี้สิไปเที่ยวใส่ก่อน ตุ๊ตุ๊ลูก
บ่รู้น้องตำว่าสิพาไปไหว้พระทางไหน
ไปไหว้
วัดยังของ
ภูมโนรมครับพ่อครับ
ผู้บริร่วม
เฮ็ดแล้วก็สิอ้อมไป อั่นวัดผาน้ำย้อยครับ
น้องพอก
โอ้
โอ้ไปไกลอยู่บ่ลูก
พอดีละ
ว่ามันเป็นทางกลับบ้านไหมพ่อลุง
มันทางเมื่อเด่น
โอ้
โอ้เป็นทางเมื่อบ้านพ่อ
ที่อ้อม
โอ้
ลุง
ตั้งกับ
แล้วการห้างอยากไปเบิ่งทุ่งกังหันลมแล้วก็ขี่พาไปผ่านจักหน่อยหนึ่ง
ทางไหนล่ะ ทางเดียวกันแต่มัน
ทางกลับ ใกล้ๆกับผาน้ำย้อยครับ
อ๋อ หยัง
มันเป็นตะไปอยู่บ่เดี๋ยวนี้ตอนฝนตกนี่นะเพราะว่ามันเป็นทางแดงเด้แม่
อันนี้ก็ซิมเบิ่งในลูกพ่อลุงคักคือกัน
กังหันลมน่ะ
เอ้
ขนมเทียน
ขึ้นไปน้ำพุ
บ่คันไปบ่ได้ก็บ่ไปอ้าย
ขนมเทียนสารคาม
คันฝนตกอะ
แม่น
เจ้าดังเมืองสารคาม
คันเป็นตะไปง่ายจังไป
เออ
ขึ้นนำรถ
ฝากคลิปเพิ่นเลยบ่ลูก
แม่นแม่นเอาเลย
ครับ
ฝากเลย
ครับพี่น้องกับฝากพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับมื้อนี้กินหลายคนนะครับถึงน้องตุ๊ตู่ลูกสาวพ่อรุ่นแม่ตู่ก็มากินน้ำเทิงมวน
บ้านน้องมะลิ
น้องตุ๊ตู่อีกแล้วก็แม่สำครับพ่อรุ่นแม่ตู่ครับทุกคนล่ะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
มาเด้อ
ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องมาแซ่บๆน้ำเดียวครับ